มีแมวตัวใหม่เข้ามาป้วนเปี้ยนในสวนอีกแล้วนะครับ พวกนี้มันจะรอจังหวะนะครับ เวลา คนเผลอหรือ ไก่เผลอนะครับ ยิ่งถ้า เป็นแม่ไก่ที่มีลูกอ่อนนะครับ ไอ้พวกนี้มันก็จะจู่โจมนะครับเนี่ย นี่นะเห็นไหมมัน ตาตัวนี้มันจ้องนกจ้องอะไรอยู่สักอย่างบนต้นไม้นะครับ แต่ถ้า เป็นพวกลูกไก่เราเนี่ย มันก็จะ ทำพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันนะครับ คอยแอบจ้องแอบมองอยู่ ถ้าเผลอก็โดนนะครับ ไม่รู้เป็นแมวหลงมาจากไหนอีกนะครับเนี่ย มันชอบมาอยู่ในป่าหลังบ้าน เดี๋ยวก็ต้องหาทาง ก็เคลื่อนย้ายออกจากนอกพื้นที่ไปครับ เดี๋ยวหาวิธี แมวใครไม่รู้ มาที่บ้านอีกแล้ว ตัวผู้ แต่มีกระดิ่ง มีปลอกคอ น่าจะมีเจ้าของตัวนี้